Charlie bought it for me.
ฉันใส่มันไว้ในรถเข็นแต่ชาลีซื้อมันให้ฉัน
찰리 씨, 음, ตกใจ and very too much many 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 I don't car don't see and if สวย and ting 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 sleep before ting ting wow สวย ting Charlie for me buying น่ารักมากมากจริงน่ารัก
เมื่อเจ้าพ่อสายเปย์มาเจอเจ้าแม่ไร่ขิง กามินเผยอีกมุมของแน็กชาลี ที่หลายคนอาจจะไม่รู้จัก ทำเอา เอฟ ซี แห่แซวสนั่น เรียกได้ว่าอยู่ในโหมดปังสุดๆค่ะ งานก็รุ่ง รักก็เลิศ in love สุดๆ สำหรับคู่รัก TikToker ชาวเกาหลีอย่างจีกามินกับหนุ่มแน็กชาลี ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคู่ที่มาแรง แฟนๆนะคะต่างลุ้นเชียร์ให้ได้แต่งงานเป็นสะใภ้ไทยแลนด์ตั้งแต่ทั้งคู่นะคะประกาศเปิดตัวสถานะแฟน แม้ว่าหน้ากล้องหนุ่มแน็กเนี่ยจะเป็นคนเสียงเข้ม บอกว่าตัวเองเนี่ยไม่ใช่คนมุ้งมิ้ง แต่หลังกล้องอย่าเผลอแล้วกันมีหลุดนะคะ โดยเฉพาะคุณแฟนกามินเนี่ยที่มักจะมาขิงมุมมุ้งมิ้ง มีขิงที่รักให้แฟนด้อมแล้วก็เหล่า เอ็ม วี พี เนี่ยก็ได้ฟินอยู่บ่อยๆค่ะกับโมเมนต์ก่อนหน้านี้นะคะ กามินเนี่ยก็ได้มาอวดความคลั่งรักของตี้รักให้เหล่า เอ็ม วี พี แล้วก็ชาวด้อมนะคะได้กรี๊ดกราดกับความน่ารักมุ้งมิ้งของตี้รัก ก็คงจะเป็นโมเมนต์ที่กามินนะคะเล่าว่าชุดสีดำที่กามินใส่อยู่ตอนนี้ที่รักของกามินเป็นคนซื้อให้ค่ะ แล้วก็ยังมีชุดสีแดงที่กามินเนี่ยใส่ถ่ายลง ไอ จี อีกด้วยแหมแหมแหมเห็นเงียบๆแบบนี้เนี่ยก็สายเปย์ไม่เบานะท่านแม่ทัพและล่าสุดนะคะ กามินเนี่ยก็ยังได้มาเผยมุมสุดน่ารักของที่รักชาลีพ่อหนุ่มสายเปย์อีกแล้วค่ะ โดยกามินนะคะเล่าว่าเมื่อกามินช้อปปิ้งออนไลน์ก็จะเลือกสินค้าที่ตนเองชอบใส่ในตะกร้า ซึ่งกามินเนี่ยไม่ได้ดูหรอกว่าราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าชอบเนี่ยก็จะกดติ้งติ้งใส่ตะกร้าไว้ค่ะ และเมื่อที่รักมาเห็นในตะกร้าเนี่ยก็ถึงกับตกใจเพราะว่ามันเยอะมาก สุดท้ายพ่อหนุ่มสายเปย์ก็จ่ายตังค์ซื้อของในตะกร้าให้ทั้งหมดค่ะ แหมแหมแหมพ่อหนุ่มสายเปย์มาเจอเจ้าแม่ไร่ขิงกามินรู้โลกรู้ค่ะ
I put it in my cart, but Charlie bought it for me.
ฉันใส่มันไว้ในรถเข็นแต่ชาลีซื้อมันให้ฉัน
Yeah. 어. 해, 찰리 씨, 찰리 씨, 음, 어, ตกใจ and very too much many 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 I don't see ราคาราคา don't see and if สวย and ting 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 Sleep before ting ting wow สวย ting ting but but Charlie uh iPad iPad but Charlie Charlie see เอ๊ะกามินอันนี้อะไร You want ah yes I want สวยอันนี้ all อันนี้ all too much yes but yeah but but Charlie Charlie for me buying.
หลังจากคลิปนี้นะคะเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนด้อมเนี่ยเข้ามาแซวมากมายนะคะอาทิเช่นพ่อหนุ่มหวานละมุนระดับป๋าแน็กแค่นี้สบายอยู่แล้วเพราะคนไม่มีตังค์ฮ่าฮ่าฮ่าสร้างบ้านได้ขนาดนี้ กามินบอกไม่มีตังค์เป็นแฟนอีกต่างหากแหมเขารู้กันชาลีบอกมาไทยไม่ต้องเอาอะไรมาเยอะเดี๋ยวป๋าแน็กจัดให้แต่ของเล่นอ้อนแฟนซื้อให้ซะงั้นเสี่ยแน็กบอกจิ๊บจิ๊บแต่ก่อนความสุขคือของสะสมแต่ละตัวเป็นแสนเป็นล้านตอนนี้มีสาวคือความสุขสายเปย์ช้ำๆพ่อหนุ่มนักเปย์มาเจอเจ้าแม่ไร่ขิงการขิงของน้องน้องต้องการให้พวกเราเนี่ยรับรู้ตัวตนอีกมุมของชาลีดังนั้นเวลาเราฟังน้องเล่าเกี่ยวกับการดูแลของชาลีเราจะรู้สึกยิ่งรักผู้ชายคนนี้น้องถึงบอกว่าอย่าเกลียดชาลีของฉันเพราะชาลีน่ารักมาก
Charlie Charlie see เอ๊ะกามินอันนี้อะไร You want ah yes I want สวยอันนี้ all อันนี้ all too much yes but yeah but but Charlie Charlie for me buying น่ารักมากมากจริงน่ารัก